อังมั่งเลยครับ โอ้ปลาตะเพียน ได้คาปลดแหอยู่ครับสองตัวครับเดี๋ยวตัวนึงใหญ่อยู่นะครับเนาะ
ตัวแรกบ่ยิงนั่นตัวแรกใช่ไหม
เอา
เอารู้สุด
แม่ตากระลุด เขาโอ้โหนะครับกดดันขนาดเลยนะครับเนาะตัวใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วนะครับกับเกียรติสกลคนสว่างนะครับผม นะครับมื้อนี้นะครับมาเบิ่งเพิ่นนะครับมาเบิ่งเพิ่นลงป่านะครับเนาะ อยู่หนองหลวงนะครับหนองหลวงหนองไผ่นะครับเนาะเป็นหนองบ่อใหญ่นะครับเพิ่นว่าป่าปล่อย3 ปีนะครับผสมป่าธรรมชาติแต่ว่าเบิ่งกันเลยครับนะสภาพ น้องนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ ครับ มีบัวนะครับเนาะมีบัวมี เป็น ไม้นะครับนะหลายเลยนะครับเนาะ นะครับ เพิ่นบ่ได้ ลื้อขึ้นให้นะครับนะผู้ใดต้องการ <laughs> ลื้อเองนะครับเนาะ ถ้ามันลงกับมันอยู่นี่แหละนะครับเนาะป่าคิดว่านะครับ เพราะมันตื่นกับเขามาส่วนแท้แน่นอนแหละครับเนี่ย นะครับผม
บ่ได้มาใหม่น้ำข้าเจ้าเราบ่ได้อยู่บ้านดีน้ำข้าเจ้าวันนี้ละที่ดี
ก็บ้าทางนี้ก็ดีอยู่นะครับผมว่า
หมานนี่เนาะ
แม่นครับแม่นเพราะน้ำก็เลิกอยู่แหมเพราะแม่นว่าบ่เลิกเนาะเพิ่นเรื่องหื้อครับก็เลิกอยู่
บ่มันยกแล้วมันคาหักไหมแม่ก็สิว่า
อาจสิแม่นครับอาจสิแต่ว่ามันก็
ไฟยกเอา มันมักเด้
ป่าเริ่มตื่นนะครับเนาะ คนมาเฮ็ดหยังคือหลายแถบใช่ป่ะ แหนะครับแหก็ถือว่าหน่อยอยู่แล้วครับเนาะแหเนาะ เอาละครับใกล้สิได้เวลาแล้วนะครับเนาะโอ้ยมาลุ้นของไงน้ำกัน เอาครับเอาแล้วครับ ไอ้ ดึงแหไว้เด้อ <laughs> ฝากดึงแห เอาแล้วครับเอาแล้วครับนะครับ มาครับมา ครับมารุ่นสะดุ้งใหญ่เพิ่นครับเอา ยังครับยังมาทัน นี่นะครับ ปลาเขาฟังอีหลีครับ เบิ้งดู อยู่อังมั่งเลยครับ โอ้ปลาตะเพียน โอ้โหนะครับเท่าไหร่นั่นน่ะสองบ่ สองตัว ตัวหนึ่ง อ๋อครับถือว่า ได้ค่าปลดแหอยู่ครับสองตัวครับเดี๋ยวตัวหนึ่งโอ้ครับตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ ก็ปิ้งแซ่บอยู่นะครับ ปลายังครับเบอร์หนึ่งฮะ ปลาไหนบ่โอ้
พ่อต้องไปอันให้มันโดดแห่ออกไปโดดสะดุ้งออกไปข้างนั้นพ่อเอาแห่ไปรัดทั้งหนึ่งนะพ่อ
โอ้พุ่นครับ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 พุ่น พุ่นนะครับสะดุ้งพุ่นนะครับเนาะ
ป้า
โอ้นะครับ
โอ้ย
เอามาอย่างคือว่างลง
ค่ะมันหลุด
มันหลุดบ่
ค่ะมันโดดออกจากดุ้งแล้ว โตใหญ่ ใหญ่ก็โตนี่
โอ้ โอ้ เยอะ ไพ่แล้วครับไพ่ขึ้นแล้วครับบึ้มบึ้มแล้ว
ตาไปรับอยู่พุ่น เอมันออกจากสะดุ้งตาเอาแห่วานทั้งหุ่นทั้งกระท่อมพวกหนูอยู่หุ่น ตัวนี้ใหญ่ไหมนี่
โอ้นะครับนี่สะดุ้งคนครับนี่สะดุ้งคนครับ โอ้ปลายังเนี่ยโอ้ตัวใหญ่อยู่นะครับเนาะ
ตัวแรกบ่ยิงนั่นตัวแรกใช่ไหม เอา
เอา
รู้สุด
หน้าตากระลุด โอ้นะครับเอายากนะครับปลายังแห้งอยู่นะครับเนาะปลายังแห้งอยู่
ค่ะ
กะถือว่าตัวใหญ่อยู่นะครับ
นั่นไงบันไดไหมตัวใหญ่มา
ถือว่าได้เรื่อง เอาเรื่องอยู่นะครับเนาะ
อันนี้ได้สองตัวแล้ว
โอ้ปลายังนอนนี่เนาะเขาโห่บ่
ไง กระโห้ไหมหรืออะไร
คืออยู่ครับแม่นบ่
โอ้
เอานะครับฝ้าวลงครับฝ้าวลงสลุง ช่วงนี้กำลังกดดันกันเลยครับช่วงนี้ นี่ครับตัวใหญ่นะครับแล้วตัวได้อยู่ได้อยู่โอ
ค่ะ เอ
้ นี่นะครับเนาะนี่ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับเนาะ นี่ก็แรงอยู่โอ้ปลายังนอนอยู่เนาะ มันครับ โอ้โหโอ้โห โอ้ปลายังครับปลายังครับ ฮะปลากระโห้นะครับกระโห้นะครับกระโห้ โอ้ เอา เขาโอ้โหนะครับกดดันขนาดเลยนะครับเนาะ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับเขาในหมองตักแล้ว เบิ่งแหน่มันว่างกันวะมันว่างสิเนาะ ป่าเนี่ยจังสีมันก็ว่างสิเนาะเขาเจ้าก็
นี่ดิแล่นเนี่ย ไปได้เบิด นี่ทำไม
คนมาเห็น ก็สิว่ามันไม่หลายเนาะโอ้ยหลายโพดใหม่วะ
คนเฒ่าสะดุ้งฟังบ่ลงเลย
<laughs>
ป่านุ่มแล้ว
นี่นะครับเนาะ
ไม่
มันตายไหนมันเน่า
นี่ครับเลย
นั่นเด้
นี่ยังนี่นวลจันทร์บ่
จันน้อย
โอ้นะครับ นวลจันทร์น้อยครับนวลจันทร์น้อย แต่ว่าซื้อใหญ่อยู่เอามาพ่อ ใช่ละ <laughs>
ยึดยึดยึดอยู่ ยนสูงโอ้ย
นะครับแต่เพี้ยนครับเนาะ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอ้มันหลีอยู่ขอบบัวนี่
ครับ แต่เพี้ยนหน่อย
อย่ารออย่ารอเอ้ย ใช่ครับ
อย่าให้เอาแฮดเนี่ย
ไปทางโอ้นะครับว่าตัวใหญ่เติบอยู่นะครับ โหกระโหนะครับ ถือแหเพิ่นครับ มันอยู่นี่นะครับเนาะมันใหม่หลายนะครับเนาะถ้าผู้ใดเก่งก็ได้นะครับเนาะ
ว้านไปเลย จวดจ้า
โอ้
เอาขึ้นมาเอา
นั่น โอ้ซ้ำนี่
ก่อนหมอปลาก่อน
ซ้ำนี่ก็เป็นพระเอกได้อยู่นี่ก็ได้ <laughs> อยุบปอได้ลูก
ป.5ครับ
นี่ป.5โอ้ยอยู่บ้านพ่อพักกันเล่นแต่โทรศัพท์ได้ล่ะ <laughs> มาดีกว่า โอ้เก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวผมสิไปซื้อให้
สิไปซื้อแหอยู่ อย่าเอาอันใหญ่เด้อได้หน่อยสักก่อน ของแท้
หาเส้นคือ
เส้นแหเส้นแหบ้านหนองหลวงหมดนี่ อยู่หนองหลวง
บ้านยาครับ
บ้านยาเส้นแหบ้านยา <laughs> นะครับต้นกล้าเสี้ยนแหนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะปลากะ ว่านั่นปันใดนะครับเนาะเพราะว่า ไม้มันหลายนะครับเนาะนะครับ กับที่ผมเห็นกับ ปลากระโห้ก็หลายตัวอยู่นะครับเนาะประมาณ5-6 ตัวอยู่นะครับแต่ผมเห็นเอาขึ้นนะครับเนาะเอานอกนั้นก็เป็นปลาตะเพียนปลาอย่างธรรมดานะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณแล้วครับที่ติดตามรับชมนะครับนะถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมนะครับเกียรติสกลคนสว่างครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเสียบ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ขอลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับพ้อกันใหม่ครับผม
วานน่ะนะวะลีลา โอ้ยลีลาจับเลย
เหยียบตีนเลยเหรอเด้อ
ลื่น